รองศาสตราจารย์วรวุฒิเทพทอง
กับมหาวิทยาลัยทั้งสี่มหาวิทยาลัยอันนี้การการการเป็นเจ้าภาพ
รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการสภามหาวิทยาลัย
จริงๆเราไม่ได้จำกัด
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ทาง
ร่วมแถลงข่าวการประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ สี่ ณ ห้องเซฟไฟหนึ่งศูนย์เก้า ศูนย์การประชุม Impact Forum เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา การแถลงข่าวการประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ สี่ นี้ เป็นการแถลงข่าวร่วมกันระหว่าง สภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิจิตรศรีสะอ้าน นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเป็นประธาน
รายละเอียดในการดำเนินงานไป
การประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันที่
ได้อีกพอสมควรนะคะสำหรับ
สิบหกถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุมอาคารศูนย์การประชุม Impact Forum โรงแรมโนโวเทลบางกอก Impact อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เพื่อให้คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยทั้ง สี่ แห่ง ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการดำเนินงานของสภามหาวิทยาลัยในรอบปีที่ผ่านมา และพิจารณากรอบ แนวทาง และการดำเนินงานในปีต่อๆไป รวมทั้งเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้คณะกรรมการสภา ผู้บริหารระดับสูงได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาสภา และมหาวิทยาลัยในเรื่องสนใจร่วมกัน โดยวันที่ สิบหก พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ซึ่งเป็นวันแรกของการจัดประชุม มิสแอนเดรา จาราเมโร ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสด้านการศึกษาจากธนาคารโลก ให้เกียรติบรรยายพิเศษเรื่อง University Through the Looking Glass of Governance ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที จะมีการปัจฉิมเสวนา ซึ่งจะเป็นการสรุปผลในภาพรวมของการประชุมในครั้งนี้อีกด้วย